เอาเบิ่งน้องให้แม่เด้อมื้อนี้
อีหยังหันแม่ ลูกชายหล่าเจ้าเจ้ากระเบิงเอาตัวข่อยสิไปหาหมูแหม
กูสิไปโฮมขามมื้อนี้กูมีนัดมึงอยู่บ้านต้องดูแลน้องให้แม่
บ่ครับ ลูกชายหล่าเจ้าเจ้าเอาไปน้ำเลยข่อยบ่อยู่น้ำข่อยบ่เบิงน้ำเด้เดี๋ยวนี่ดื้อก็ดื้อไสสิต้องเฮ็ดแนวกินให้กินไสสิต้องอาบน้ำอีกเบิ่งเน่
ภาษาซ้ำนี่แม่เฮ็ดได้มึงก็ต้องเฮ็ดได้ตัว
ไม่ทำไม่ดูแล แม่เอาไปน้ำเอาไปนั่งข้างๆอยู่ข้างวงเจ้าน่ะ
มันบ่มีสมาธิเบิ่งน้องให้แม่แน่มือเดียวอย่าเบ้าดู
บ่อีหยังนี่
เบิ่งน้องเดี๋ยวแม่มามือเดียว
ให้แค่เครื่องมือเท่านั้นอีกเครื่องมือข่อยสิไปธุระ
เต็มมือจบบ่
จบน้องสิกินสิอยู่จังใดล่ะข่อยบ่ฮู้แนวอยู่แนวกินมันได้แม่
มันมีเนื้อสเต็กแม่ซื้อมาไว้ให้มันน่ะโดยเฉพาะอยู่ในตู้ย่างให้มันกิน
ย่างเนื้อสเต็กมื้อเช้าข่อยยังได้ทอดไข่ใส่มะขากินอยู่
อย่าเว้าดูตั้มเฮ็ดละกะแล้ว
อีหยังก็ทาโร่ฮะ ทาโร่บ่อยากกินเนื้อสเต็กติอยากกินหมูกระทะเฮ้อเฮ็ดจังไดล่ะบานนี่
จัดไปสองชุดใหญ่ๆซื้อมาสู่น้องกิน
โอ้ยได้กินหมูกระทะล่ะโล ฮะยังก็อยากไปย่างห่างวะติเฮ็ดจังไดล่ะบานนี่จังสิได้ไปย่างห่างบานนี่
พาน้องไปย่างน้องอยากหยังหาให้น้องกิน
เอาก็บ่ใช่ปัญหาเด้อล่ะเลี้ยงดูแลน้องก็ได้อิหยังก็ทาโร่ทาโร่อยากเบิ่งหนังวะติเฮ้อเฮ็ดจังไดจังสิได้เบิ่งหนังล่ะหั่นบานนี่
เอาเต็มทีสามเรื่อง
โอ้โหทาโร่ได้เบิ่งหนังล่ะโลโอ้ยการดูแลน้องมันก็สบายจังซี่เด้เนาะ
จบบ่ดูแลน้องแม่สิไปโฮมขามแล้ว
โอ้ยฮือเฮ็ดจังใดล่ะหั่นลืมมิแต่สิไปซื้อหมูกระทะมิแต่สิไปย่างห่างมิแต่สิไปเบิ่งหนังโอ้ยทาโร่รถเฮาบ่มีน้ำมันเฮ็ดจังใดล่ะหั่นเนี่ย
เอาเต็มถังล้นสร้างมัน
โอ้ยงานง่ายทุกอย่างเลยวันนี้ตั้มสิดูแลให้เต็มที่อย่างกับพระราชาในพระราชวังเลย
ดีมากแม่ไปก่อนอยู่กับอ้ายเด้อลูกเด้อ
แม่
อีหยังอีก
คันมือใดแม่สิไปห่มขามอีกแม่ให้ฟ้าบอกตั้มเด้อตั้มพร้อมดูแลน้องเสมอเพราะว่าทาโร่น่ะกะซ้ำน้องซ้ายตั้มนั่นล่ะตั้มกะฮักของตั้มแล้วทาโร่เนาะ
ให้มันได้จังซี่คู่มือนะกูไปก่อน
แม่ก็ให้ได้จังซี่คู่มือนะแล้วทาโร่เนาะ